สดีค่ะ พาดารามาเที่ยววัดวัดอะไรนะ
วัดยานค่ะ
วัดยาน วัดยานทางไปสัตหีบค่ะ
ครับ
นี่พาเที่ยววันนี้เดี๋ยวให้ดู
จังหวัดชลบุรีนะคะ
ให้ดูนี่คือ ที่ของวัดที่เรามากันนะคะ อืมวัดวัดเราจะไปโสนี่เราจะไปตำแหน่งของนี้นะคะพาพากัน มาสองนางค่ะ ดาราโอดารานิวค่ะเราจะพาไปนะคะ คนมาเยอะมาก เยอะจริงๆ
เยอะมากดูที่ตำแหน่งวัดที่ให้ทันไหม
ดู ดูรูปบรรยากาศวัดก่อนค่ะ สวยมาก นี่เรากำลังจะถึงทำแบบสไตล์อินเดียค่ะสไตล์อินเดียสวยมาก สวยที่สุด
งามที่สุดค่ะ
งามที่สุด ไม่ไปไม่ได้ค่ะต้องลุยค่ะ ต้องให้ลุยป่าค่ะ ไปไม่ได้ จะเดินลุยกันค่ะ เราเดินผิดเส้นทาง สวยจริงๆ สวยยอมยอม สวยต้องยอม ได้แล้วเราก็เข้าถึง จะถึงแล้วค่ะ ใกล้แล้วนิดเดียว น้ำมันก็จะหมดต้องรุนแน่เลย โอ้เขาไม่ให้เข้าอ่ะเสียขออภัยด้วยประตูปิด แต่เราก็จะถ่ายรูปอย่างเดียวไม่เป็นไรมาถึงแล้ว ตอนนี้ก็จะถึงแล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูภาพนะคะ ถึงแล้วค่ะ สวยมาก สวยที่สุด บรรยากาศแจ่มมาก อากาศเลิศมาก สวยทุกมุมมองสไตล์อินเดียนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะให้ดูใหม่นะคะ